ค่ะ ความเป็นมาของโครงการนี้ก็คือเริ่มจากว่าครูมาศึกษาว่าบริบทของบ้านโป่งขนุนนี่นะคะ เป็นชนชนเผ่าปากากยอเนาะ แล้วก็วิถีชีวิตเขาเนี่ยมีการทำการเกษตรแบบ เอ่อพออยู่พอกินนะคะ แล้วก็ แต่ว่าปัจจุบันเนี่ยมันมีการปลูกพืชเศรษฐกิจก็คือข้าวโพด เยอะ แล้วก็พื้นที่การปลูกข้าวมันลดลงนะคะ แล้วก็ครอบครัวบางคนก็ยากจนนะคะ แล้วก็ การปลูกข้าวเนี่ยไม่พอกินนะคะ แล้วก็ โครงการสมเด็จพระเทพเนี่ย ท่านพระองค์ท่านเนี่ยส่งเสริมให้มีการ เรื่องโภชนาการแล้วก็สุขภาพเด็กและเยาวชนในถิ่นทุรกันดารนะคะ ครู กับชาวบ้านก็เลยร่วมกันว่าจะทำยังไง ให้ข้าวพอกินนะคะ ในช่วงที่ว่า ข้าวยังไม่ออกนะคะ แล้วก็พอดีข้าวโพดมัน สุกพอดี
สมัยก่อนนี้คือพ่อแม่หนูเขาจะมีเผือดมีมารค่ะ แล้วก็ มี หลายอย่างค่ะ แต่ สมัยนี้ครูเขามาแนะนำว่าให้ใช้ข้าวโพดมันจะมีสารอาหารครบห้าหมู่อย่างเงี้ยค่ะ อ อร่อยด้วยค่ะ แล้วก็จะดีกว่าเผือดมาที่เมื่อก่อนนะคะ
ผมว่ามันมาง่ายดีแล้วก็มันกินกินง่ายกินกันเด็ดมันมันหวาน มันก็กินเดียวเนาะ อาหารนี่นะกินกินกัน ทุกเมื่อนะ เวลาเขาไม่พอกินเราจะกินกันทุกเมื่อแล้ว
เรื่องการ ที่ว่าจะแก้ปัญหาเรื่อง ข้าวไม่พอกินนะคะ ครูก็เลยเสนอแนะเรื่อง เอาข้าวโพดใส่ ผสมในข้าวหุงด้วยให้ได้ปริมาณมากขึ้น เพราะว่าข้าวโพดนี่มี สารอาหารทางโภชนาการครบอาหาร ครบห้าหมู่นะคะ ก็เลย ทำโครงการนี้ขึ้นมานะคะ หลังจากที่ ได้องค์ความรู้แล้วก็มาจัดกิจกรรมการเรียนการสอนให้แก่เด็ก ในศูนย์การเรียนนะคะ แล้วก็ มีการ ทำตามขั้นตอนการหุงข้าวผสมข้าวโพดก็ เด็กๆบางคนที่บ้านเนาะ ครอบครัวเนาะมีปัญหาเรื่องข้าวไม่พอกินนะคะ อ่าแล้วก็ข้าวอย่างเดียวก็ไม่พอกินโดยเฉพาะช่วงที่ข้าวยังไม่สุกใช่ไหมบ้านเรามีข้าวโพดไหมคะ มีใช่ไหมคะอ่า ครูก็เลย ให้นักเรียนนะคะแนะนำการใช้ข้าวโพดผสม ในข้าวนะหุงข้าวผสมข้าวโพดนะเขาบอกว่าข้าวโพดเนี่ยมีสารอาหารครบห้าหมู่นะ อ่าทำให้ร่างกายเนี่ยเจริญเติบโตนะน้ำหนักส่วนสูงก็เพิ่มขึ้นนะอ่าเจริญเติบโตตัวใหญ่ตัวโตใช่ไหมคะอ่า ถ้าเรากินข้าวอย่างเดียวนี่เป็นยังไงคะมีแต่แป้งใช่ไหมคะอ่าแต่ถ้าเราเติมข้าวโพดผสมในข้าวด้วยนี่ทำให้ข้าวมีจำนวน มากขึ้นอ่าหุงข้าวผสมข้าวโพดนะคะเพื่อแก้ปัญหานักเรียนข้าวไม่พอกินด้วยใช่ไหมแล้วก็ในนักเรียนก็ได้คุณค่าสารอาหารด้วยใช่ไหมคะ อ่านะคะ หุงข้าวผสมข้าวโพดนะคะในข้าวโพดมีอะไรคะสารอาหารห้าหมู่มีอะไรคะ ใครรู้บ้างคะยกมือขึ้น อายกทีละคนนะคะอ่ามีอะไรคะ อ่าโปรต
โปรตีน
นอ่า แล้วก็มีอะไรคะ
คาร์โบไฮเดรต คาร์โบไฮเดรต
วิตามินด้วยนะวิตามิน บี หนึ่ง บี สอง นะคะเราเรียนเรื่อง หุงข้าวผสมข้าวโพดเสร็จแล้วใช่ไหมคะเดี๋ยวเราไปเรียนปฏิบัติกันนะคะ นะคะก่อนอื่นนะคะที่เราจะมีวิธีการทำ เอ่อข้าว หุงข้าวผสมข้าวโพดนะคะเราก็ต้องเตรียมอุปกรณ์ก่อนนะคะแล้วก็มีเตรียมวัตถุดิบด้วยอย่างเช่น ต้องมี ข้าวโพดนะคะก็มีข้าวโพดนะคะแล้วก็มีข้าวข้าวเจ้านะคะไม่ใช่ข้าวเหนียวนะคะข้าวเจ้านะคะแล้วก็ มี มีหม้อนะคะมีหม้อเป็นอุปกรณ์ที่เราจะหุงใช่ไหมคะแล้วก็มีเตาไฟ นะคะเตาไฟเดี๋ยวเราเอาไปตั้งตรงนั้นใช่ไหมคะอ่าแล้วก็ อ่า อันนี้คืออุปกรณ์และวัตถุดิบเนาะที่จะ เอาไปหุงข้าวนะคะผสมข้าวโพดนะคะหลังจากที่เราปอกเปลือกเสร็จแล้วใช่ไหมคะเราก็เอามานะคะทำอย่างนี้นะคะเอามีดฝานบางๆนะคะ อ่าฝานบางๆอ่านะคะ หลังจากที่เราฝานข้าวโพดเสร็จแล้วเราก็เอาใส่ถ้วยนะคะใส่ถ้วยเตรียมไว้ก่อนนะคะ อ่า ให้ได้หนึ่งส่วนนะคะ จากที่เราใช้ข้าวสามส่วนใช่ไหมคะใช้ข้าวโพดหนึ่งส่วนนะคะ หลังจากได้แล้วก็วางไว้ก่อนใช่ไหมคะอ่านอกจากนั้นเราก็ เอาข้าวมาล้างก่อนนะคะ เอาน้ำใส่ใช่ไหมคะอ่าล้างน้ำหรือว่าการซาวข้าวนะคะ ล้างนี่ยังไม่สะอาดเราก็เทเทออกก่อนนะคะ หลังจากที่เราฝานข้าวโพดเสร็จแล้วใช่ไหมคะเราก็เอาใส่ถ้วยนะคะ ใส่ถ้วยแล้วก็เอามาผสมในข้าวสารนะคะ ผสมในข้าวสาร นะคะ เอาลงในหม้อนะคะแล้วก็เอาเติมน้ำเข้าไปนะคะอ่าให้น้ำท่วมข้าวนะคะ แล้วเราวัดดูให้ได้สองข้อมือนะคะ อ่านี่นะคะ นิดนึง อ่าโอเคนะคะ อ่าเด็กๆตอนนี้เราอยู่หน้าเตาแล้วนะคะ หน้าเตาแล้วก็ เอาฟืนนะคะ อ่าจุดให้ติดใช่ไหมคะ แล้วก็เราก็เอาหม้อตั้งนะคะเอาหม้อตั้งข้างบนนะคะอ่า ปิดฝาไว้นะคะอ่าปิดฝาไว้ตั้งไว้นะคะ เดี๋ยวถ้าเราเดือด ถ้ามันน้ำมันเดือดแล้วค่อยเอาช้อนหรือว่าไม้พายคนนะคะ เดือดละนะ เด็กๆดูนะคะ ตอนนี้เป็นขั้นตอนสุดท้ายนะคะอ่าหลังจาก เราตั้งบนเตาแล้วก็เราหรี่ไฟให้มัน หรือว่าเราเอาฟืนออกให้มันไฟอ่อนนะคะ เพื่อดงข้าวให้มันสุกนะคะ ฝั่งนี้ด้วยอ่ะอยากมานั่งนี่ให้เต็มก่อนละนั่งข้างหลังนี่ก็ได้อ่ะแหวน หลังจาก ปฏิบัติ ในเรื่องการหุงผสมข้าวโพดแล้วก็มาสรุป องค์ความรู้อีกทีกับร่วมกับนักเรียนนะคะแล้วก็มีการติดตามผลเก็บข้อมูลเรื่องการชั่งน้ำหนักวัดส่วนสูงเป็นตัวชี้วัดว่า เด็กเขามีการเจริญเติบโตหรือพัฒนาการอย่างไร มีการพัฒนาขึ้นไหมอย่างเงี้ยค่ะ มีการเปรียบเทียบระหว่างกลุ่มเด็กที่เขากินข้าวอย่างเดียวกับ เอาข้าวโพดผสมในข้าว นะคะก็คือการหุงข้าวผสมข้าวโพดว่ามันพัฒนาการดีกว่า กินข้าวอย่างเดียวอย่างไรอย่างเงี้ยค่ะเราปฏิบัติ เรื่องอะไรคะหุงข้าวผสมข้าวโพดใช่ไหม อ่าปฏิบัติมาแล้ว แล้วก็เผื่อคนไหนบ้านใครนะมีข้าวไม่พอกินใช่ไหมก็เอาไปแก้ปัญหาได้ใช่ไหม รับประทานอาหารเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะอร่อยไหมคะเด็กๆ อร่อยครับ แล้วผลการ จัดขบวนการเรียนรู้ปรากฏว่า คนที่เด็กกลุ่มที่เขากินข้าวหุงผสมข้าวโพดเนี่ยพัฒนาการเรื่อง เอ่อ น้ำหนักส่วนสูงเขา ดีกว่าเนี่ยค่ะ ก็คือพัฒนาการตามวัยมากกว่าเพราะว่าข้าวโพดนี่มันเป็นการเสริมเรื่องโภชนาการให้แก่เด็กค่ะ หลังจากที่เรา พอดี ครูมีการสอนให้เด็กแล้วก็ให้เด็กเนี่ยไปถ่ายทอดให้แก่ผู้ปกครองแล้วก็ ครูก็มีการแนะนำให้ชาวบ้านในชุมชนด้วยนะคะ นำไป เอาไปแก้ปัญหา ในกรณีที่บ้านไหนถ้าเขามีปัญหาเรื่องข้าวไม่พอกินก่อนที่จะมีการเก็บเกี่ยวข้าวอย่างเงี้ยค่ะโดยการนำข้าวผสม ในข้าวหุงอะค่ะ